สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำไข่ผัดใบเหลียงนะคะ หรือว่าใบเหลียงผัดไข่ค่ะ ทานกันค่ะ เราไปดูวิธีทำและขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ ผัดไข่ใบเหลียงนะคะ ก็มีไข่ค่ะ แล้วก็มีกระเทียมสับ มีใบเหลียงนะคะ ใบเหลียงแล้วก็หั่นครึ่งก็ได้ค่ะ ถ้ามันใบใหญ่นะคะ อ่อนๆเลยค่ะ สวยๆ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลรสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเราใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ตามด้วยไข่นะคะ น้ำใส่ไข่3 ฟองค่ะ ตามด้วยใบเหลียงนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยรสดีนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เราจะผัดไฟแรงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้ววันนี้ผัดใบเหลียงไข่ของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ เพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามมาดามด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ